สบายดีพี่น้อง กับสบายดีท่านผู้ชมหมดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา
18 นาฬิกา
18 นาฬิกา 16 นาทีจ้า
เดินทางกลับบ้านนำโมพี่น้อง
คือเก่า
สองผัวเมียพี่น้อง พี่น้องสวัสดี สบายดี
มื้อนี้มีแค่สองผัวเมียพี่น้อง เด็กน้อยสองคนน่ะอยู่นำ
ออโต้
อยู่นำออโต้ เลี้ยงน้อง ซอยปู่ซอยย่า เพราะว่าย่าบ่สบายพี่น้องเอ้ย
ซอยปู่ บ่ ย่าให้นอนพักผ่อนมื้อนี้
ย่า
เพราะว่าย่าเป็นไข้สองสามมื้อแล้วพี่น้อง
แม่น ออโต้ก็ติดไข้นำย่าอีก
ออโต้มาติดไข้นำย่าอีก โอ้ย
ออโต้หากะเซาเจ็บท้องมาติดไข้นำย่า
เจ็บท้องมาเป็น
ก็เลย ไข้อีก ก็เลยเอาออกห่าง
ถ้าสงสารออโต้พี่น้องเอ้ย สงสารลูกเด้ ข้าวยังบ่ได้กินเลยพี่น้อง ตั้งแต่บ่สบายมาเจ็บท้อง
เมื่อคืนนี้ให้กินขนมก็ฮากสัตว์ออกหมดเลย หามื้อนี้บ่ได้ฮากเด้ตอนเช้านะ สงสัยหรือว่ากินนมหลายเมื่อคืนนี้ ข้อยคิดว่าได้ มันน่ะ มันมักฮากตอนนอน หำน่ะ มันสิปวนท้องนะ มันกินแต่นม
บางท่านคอมเมนต์ว่าเป็นนำเต้านมเนาะ บางเทื่อเด็กน้อยอายุปีปลายเนาะ เพราะว่าแต่ตอนนี้น่ะ ออโต้น่ะบ่ได้ดูดนมอันเต้าแล้วพี่น้อง ดูดนมกล่องแล้วเนาะ ให้กินในกล่องเลย
บ่เกี่ยวกับเต้า ไอ้แบงค์ดูดเต้าจน 7-8 ปี ไอ้แบงค์หากะเซาดูดเต้า 8-9 ปี ไอ้แบงค์บ่เคยเจ็บท้องจักเทื่อ จักสิเป็นนำหยังแหละ หรือว่าเป็นนำบัดมันอยากเจ็บบ่ หรือว่าแนวใด ก็เป็นนำช่วงนะ เพิ่นก็บ่มักกินข้าวนี่นะ ออโต้
อากาศนะ มันเป็นนำอากาศเนาะ
ไอ้แบงค์กินเต้านมฮอด 8 ปี ไอ้แบงค์บ่เคยเจ็บท้อง
เอาเจ้าหัวเลย สัตว์ 8 ปียังกินเต้านม
เออ ไอ้แบงค์หากะเซาหว่างใดนี่ใด หว่างเจ้ามาอยู่นำข่อยนี่ ไอ้แบงค์เซากินเต้านมนี่ ลาวบ่เคยเจ็บท้องจักเทื่อ ไอ้แบงค์
ก็หัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ 8 ปียังกินเต้านม
คนเฒ่า กลางคืนก็ดูด จูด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 หมด ใส่อีกเต้าหนึ่ง จูดจูดจูด ไอ้แบงค์เนาะ โหดอีหลี โอ้ย ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ทางเรียบมาก แต่ว่าขี้ฝุ่นมา ขี่รถจักรนี่ก็พอแฮงอีกแล้ว ปานนั้นจะสิพาเขาขี่รถจักรให้เอ้ย
โอ้ย ขี่รถจักรก็สบายกว่านี้ มันบ่ได้ขี้ฝุ่นปานนี้ เพราะเมือทางลัดเนาะ
ทางลัดใส่
ทางลัดทางหุ่นนี้
อ๋อ มันจะบ่มีควันบ่ทางลัด
บ่มี รถใหญ่มันสิมีแล่น ทางบ่ดี มัน
ตัวจริงนี่พี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นกว่าในคลิปอันโทรศัพท์อีกเด้ ในคลิปนี่ ในคลิปนี่ยังบ่ได้เบิ่งคือบ่มีขี้ฝุ่นแท้ ตัวจริงนี่ปู๊ด กวมหมดเลย กวมหมดทิศหมดทาง บ่เห็นหุ่งเลย
ดุนมาโตพี่น้องตอนนี้นะ จ่อยลง จ่อยลงพี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดได้เมื่อยแม่ก็ป้อนเป็นข้าวจี่ได้บ่พี่น้อง แบบขนมไข่หั้นเด้พี่น้อง ป้อนแทนข้าวได้บ่ หรือว่าป้อนแล้วก็สิแบบ ย้านแบบว่า ย้านเพิ่นบ่กินข้าวเลยบ่ หรือว่าย้านเพิ่นเจ็บท้องบ่ กินแต่ขนม
บางคนก็ยังสิด่าซะบ่จัก พ่อกับแม่ก็บ่มีเวลาอยู่นำลูก ดูแลลูก มีแต่พากันไปเป็นบ้าหาเงินจ้ะ โอ้ พี่น้อง ขนาดเป็นบ้าเลยยังสิบ่กุ้มลูกเต้าพี่น้องเอ้ย
ส่วนหนึ่งก็เป็นนำพ่อแม่นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาดูแลลูก ว่าแนวนั้นซะ ส่วนหนึ่งก็ลูกจึงเป็น
ขอโทษขออภัยหลายเนาะ มันเฮ็ดอะไรเนาะ ຄັນເຮົາບໍ່ຫານີ້ ແຮ່ງກະບໍ່ຈັກຊິເຮັດ ຄິດໄດ້ ຄິດພາບບໍ່ອອກເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄັນເຮົາບໍ່ຫາເງິນ.
ເວົ້າຕົງໆຊະ ເຮົາພັດຄອບຄົວໃຫຍ່ເນາະ ຄອບຄົວໃຫຍ່ ຕ້ອງເວົ້າດອກ. ມີແຕ່ຈັກຊິເຮັດ ມີແຕ່ຕອນຄ່ຳມາກະຫາເຮັດແຕ່ງຢູ່ແຕ່ງກິນໃຫ້ອອໂຕ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາແນວມາໃຫ້ເພິ່ນກິນ ແນວເພິ່ນຊິຕຸ້ຍຊິພີເທົ່ານັ້ນ.
ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງບາດນີ້ຕະຫຼອດໄປ ຫາເງິນຫາຄຳ ພໍ່ແມ່ຫາເງິນຫາຄຳກໍຊິໄດ້ແບບຫາງ່າຍ ຫາງ່າຍແດ່ເນາະ ເກັບກຳ ພໍໄດ້ເກັບກຳ.
ລູກບໍ່ສະບາຍນີ້ເຮົາກໍຄິດຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ສະບາຍກໍຄິດຫຼາຍ.
ມັນບໍ່ສະບາຍໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນລູກບໍ່ສະບາຍ ມັນເຮົາກໍຫາເງິນກໍຍາກເດ້. ລູກບໍ່ສະບາຍ ຄັນລູກສະບາຍດີ ໄຄແດ່ ເຮົາສະບາຍໃຈນະ.
ຫາເງິນກໍຄືວ່າຄ່ອງແຄ້ວເນາະ. ຖີບໄດ້ນະ.
ຄົນໄທເຂົາຮຽກອະໄລ ຈັກກະຍານ.
ຮອດທາງໂຄ້ງແລ້ວເຮີ້ຍ ຮອດແລ້ວເນາະ ທາງໂຄ້ງເນາະ.
ທາງໂຄ້ງລຸງໂລດນະ.
ທາງໂຄ້ງວັງນ້ຳນະ ຮອດແລ້ວ.
ອໍ ແລ້ວທາງໂຄ້ງລຸງໂລດນະ.
ເອີ ຮອດແລ້ວບໍ່?
ເອົາໄປຮອດແລ້ວ ທາງໂຄ້ງລຸງໂລດຢູ່ໂນນພາຍພຸ້ນເນາະ.
ບໍ່ ທາງໂຄ້ງບ່ອນນັ້ນມັນເປັນໜອງ
ໝ່ອງເປັນຜັບແລ້ວອະ.
ວ່າ
ໝ່ອງເຂົາເຮັດອັນນັ້ນ ລົງຜັບ ລົງອັນດີເຈນັ້ນແລ້ວອະ ຄອນເສີດແລ້ວອະ.
ຢາກຖືກຄ້ອນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເອົ້າ ກະທາງໂຄ້ງນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າບໍ່ຈັກທາງໂຄ້ງ.
ອ້າວ ໄປທາງພຸ້ນທາງໃດເຮີ້ຍນະ? ບັດເຮົາໄປທາງພຸ້ນ.
ເອີ
ບັດເຮົາໄປທາງພຸ້ນເປັນທາງໃດວະ?
ກໍບ້ານອາຈານລ້ຽວທາງນີ້.
ບ່ອນຂ້ອຍມາແຕ່ກີ້ນະບໍ່ຈະ?
ເອີ ບ່ອນເຈົ້າໄປຫາຜູ້ບ່າວເຈົ້າ.
ເອີຍ ເດ້ຜູ້ບ່າວຂ້ອຍກະຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ ຜູ້ບ່າວຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ ຜູ້ບ່າວຂ້ອຍນະ ຊິມີຜູ້ໃດ. ຮອດແລ້ວ ອອໂຕ້ນ້ອຍຢູ່ໃສເດ້? ແມ່
ບໍ່ແມ່ນ ງານຕິກ.
ໄປນີ້ ນອນບໍ່ຈ້າ ບັກນີ້ນອນ. ມາແລ້ວນະ ແມ່ນອີ່ຫຼີເລີຍ ໄຂປະຕູແລ້ວ ບັກນ້ອຍຄັກໆນະ ແມ່ນອີ່ຫຼີ. ມາໜ້ອຍ ຕາເອ ມາພີ້ມາ ມາຂຶ້ນລົດມາ ໄປ ເອົາໄປຫາພໍ່ ໄປຫາພໍ່ ໄປຫາພໍ່. ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ຢາກມາຫາຂ້ອຍ.
ຈະເອ ກົ້ມລົງ ເອີຍ.
ພາອອໂຕ້ໄປຕັດຜົມ ເອີ ພາອ້າຍແບງໄປຕັດຜົມກ່ອນພີ່ນ້ອງ. สวัสดีครับ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເຈົ້າແມ່ ເອົາໃສ່ຊະ ມາ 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 ໝ່ຳນົມນຳແມ່ເນາະ ໝ່ຳນົມນຳແມ່ເນາະ. ຄົນຮູ້ໝ່ຳນົມເນາະ ຄົນຮູ້ຢາກນົມ ຄົນຮູ້ນະ ມາລະ. ໄປເດີລູກ
ມັນຍ່າງເລາະ
ຍ່າງເລາະມາລູກມາ. ມຸມແທ້ລູກ ມຸມຄືແມວນີ້ແຫຼະ ມຸມ ມຸມ ບັກຫຳ. ຍ່າງເລາະໄປ. ກິນຂະໜົມແດ່ເນາະ. ເອົາລູກ ເອົາລູກ ເອົາ. ຍ່າງເນາະ.
ສະບາຍດີໄໝ? ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ
ສະບາຍດີລູກ ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ລູກ ຫຼ້າກິນບໍ່ໄດ້ ຫຼ້າເຈັບທ້ອງນະ ທ້ອງນະ.
ສະບາຍດີລູກໄໝ? ສະບາຍດີໄໝ?
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີໄໝລູກໄໝ? ສະບາຍດີໄໝ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ໄປນະ ເຫັນໜ້າແລ້ວ ມຸມບໍ່ໄດ້ ແມວ ໄປຫຼິ້ນ ເສື້ອລຳລາມ ສົກຂາຍາວ ໂຕ ລູກເອີຍ ໂຕລູກເອີຍ ເອົາລູກມາ.
ເຂົ້າຍັງບໍ່ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນທິດແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ໄປທິດທິດຍັງບໍ່ກົວຢູ່
ກິນແຕ່ຂະໜົມ.
ມານີ້
ເຂົ້ານະກິນ ເຈັບທ້ອງ.
ດຽວນີ້ໝໍໄຂ້ແດ່ ມາເດັກນ້ອຍເໝືອນກັນ.
ຫ້ອງຊົງເອົາຂຶ້ນສູງໆໜ່ອຍກໍໄດ້ນະເດີ.
ແທງຫົວໂຫຼນໂລດ.
ມັນຫຍັງກັນນະ ມັນຈັ່ງ
ແທງຫົວໂຫຼນໂລດ ຄົນອັນນີ້ນະ. ຖ້າເບິ່ງເດີເອ ຖ້າເບິ່ງໄອ້ແບງເດີ ໄອ້ແບງຊິຫົວໂຫຼນເດີໂຕ ຖ້າເບິ່ງເດີ.
ມັນຄືບໍ່ຮູ້ແທ້ບໍ່ລູກ ບໍ່ ບໍ່ລູກ ຄືບໍ່ຮູ້ແທ້ມື້ນີ້ນະ. ຮະ?
ຊື່ໆ ຮະ? ເຫັນນ້ຳອັນນີ້ເດ້ ຮູ້ແລ້ວ ເຫັນນ້ຳອັນນີ້ ຈ້ອງຢູ່ ຈ້ອງນ້ຳອັນນີ້ກໍຮູ້ແລ້ວ.
ຢອດລົງ ຄືຊິ ນ້ຳໜັກກໍຄືຊິຫຼຸດລົງ.
ເປັນໂລແລ້ວເນາະ.
ເອີ
2 ໂລ
ໂລ 2 ໂລພຸ້ນແຫຼະ. ຕະກີ້ມາ 10 ໂລປາຍຢູ່ໃດ 10 ໂລ 11 ໂລໄດ໋.
ແມ່ນ ຢ້ານໄດ້ແຕ່ 9 ໂລນຳບໍ່ຈັກ.
ຕອນນີ້ຍັງເຫຼືອແຕ່ 8 ຢູ່ຕອນນີ້.
ບໍ່ຮອດ.
ເອີຍ ຕົບມືໃຫ້ອີກ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ມຸມເລີຍ.
ອັນນີ້ຢູ່ນຳແມ່ຊິອ້ວນຢູ່ບໍ່ຈັກເນາະ ມັນມັກປ້ອນນະ. ໄຂ່ນີ້ນະ ກໍຊິວ່າບໍ່ເບິ່ງ ແມ່ກໍໄຂ່ນະ. ອານາງຢູ່ກໍຊິໄຄແນ່ຢູ່ ອານາງມາ.
หาดื้อเด้อบัดนี้ ไปหาดื้อเด้อ
เอาพี่ลงมา
ถ่ายรูปไปให้ผู้สาวเบิ่งมื้ออื่น เรียบร้อย
ลองทรงอันนี้ หล่อเก่าแล้วแบ่งไง
อยากเลยขนาดตัวนี้นะ อยากแล้ว
อ๋อ จำบ่ได้แท้แบ่งเลยผู้สาวเจ้านะ
สาวบ่จื่อ
ชื่อหยังกับผู้สาวเจ้านะ ฮะ ดาวประสุก เออ
บ่ได้แม่น
กับนางทองคำ
บ่ได้แม่น
ชื่อหยังซะ
ยังหลายกว่านี้อีกพุ่นนะ
ชื่อหยังซะ ชื่อหยังนะ
เอ้ย ความลับพุ่นนะ จักหน่อยช่างสิฮู้ชื่อสาว
ไป ขอบใจเด้อ
ขอบใจ
กินข้าวเลยพี่น้องบัดนี้ ยังพอนี่ ขั่วซี้น อันนี้ต้มเป็ดบ่ ต้มเป็ดหวานนี้ เอาพี่น้องกินข้าวนำกันนะ มาน้องเอาไว้ ให้ปู่กินข้าวเอาไว้ ให้หน้าปู่กินข้าวเอาไว้
เอาอีแม่มากินแล้วค่ะ